ของฟรีนน่าจะเป็นความความไฟความสู้อย่างอย่างที่เขาบอกว่าในการถ่ายทำหรืออุปสรรคอะไรต่างๆมันจะเยอะแยะมากมายแต่ว่าน้องก็ผ่านมาได้ใช่ค่ะก็ถือว่าเก่งมาก
ของหนูก็จะเป็นทัศนคติของพี่ฟรีนคือหลายๆคนก็จะรู้ว่าแบบความคิดต่างๆของพี่ฟรีนจะไม่เหมือนใครแล้วก็แบบสอนให้เราใช้ชีวิตแบบอีกแบบหนึ่ง
ๆอืม อืม เอ่ออาจจะอยากให้ติดตามดีกว่าว่าจะมีซีซั่นสองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ไม่รู้ค่ะ
พูดไม่ได้ค่ะ
<laughs> แต่ว่าถ้าอยากจริงๆเราก็อยากได้รับบทบาทใหม่ๆเหมือนกันที่ท้าทายเราไปเรื่อยๆเนาะ
อืม ที่ทำให้เราเก่งขึ้นไปเรื่อย
อืมใช่ค่ะ อ๋อจริงๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆการ support แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ข้างกันในทุกๆวันนะคะก็ อยากให้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็อยากให้เอ่อทุกๆวันของทุกๆคนมีความสุขเหมือนที่ทุกๆคนมอบกำลังใจให้เรานะคะก็อยากบอกว่าอยู่ข้างๆเสมอค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกวันนะคะ
ๆขอบคุณที่อยู่ข้างกันตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆถึงตอนนี้เลยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่เป็นความสดใสในชีวิตเราแล้วก็เราก็จะเป็นความสดใสในชีวิต you guys as well ก็คืออยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆไม่รู้ว่าตลอดไปมันมันมีจริงหรือเปล่าแต่ก็
อืม
ตอนนี้ก็ตั้งใจรักให้ที่สุดอะอืมแล้วก็ตั้งใจรักให้ที่สุด
อืม